ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมนะเข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมขอดูสัญญาณนิดนึงนะครับขอดูสัญญาณนิดนึงแล้วกันนะ โอเคครับผมอ่าโอเคนะก็แป๊บเดียวนะหนึ่งนาทีสองนาทีครับร้อยสามสิบกว่าวิวนะครับเดี๋ยวทักทายสมาชิกก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีปูจ๋านะครับสวัสดีแบงค์วัดไซครับคองสี่นะครับกฤษณะ เกศรสุขนะครับดูดุษณีนะครับ ปาพดานะครับผมนะเออแบงค์วัดไซนะครับสวัสดีทุกท่านเลยแล้วกันนะครับผมนะสวัสดีทุกท่านเลยแล้วกันนะครับผมนะอ่ะใครให้เราได้กดให้ดาวแล้วกันนะครับสำหรับสมาชิกที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับโอ้ฝนตกพอดีนะไลฟ์สดปั๊บฝนตกพอดีเลยนะครับผมนะก็เอานะวันนี้ก็ตรงวันที่หนึ่งนะครับเดือน กรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเดือนแห่งการเข้าพรรษานะครับวันนี้ก็โดนกินบ้างนะครับผมถูกหวยบ้างนะครับหลายๆคนนะแต่ได้นิดนึงนะครับมันเป็นเลขสองนะสองเก้านะถ้าหนึ่งเก้านี่ก็คงบันเทิงแหละครับผมนะ หนึ่งเก้ากับสองสี่นะครับบางคนก็ถูกไปนะครับเอามารวมๆกันเล่นๆไปก็ถูกเหมือนกันนะก็ขอบคุณแล้วกันนะครับผมนะสมาชิกที่ถูกหวยแล้วร่วมกันโอนมาช่วยกันถมที่ดินนะครับนะช่วยกันถมที่ดินนะครับผมนะก็ขอบคุณทุกท่านเลยแล้วกันนะครับผมนะ เงินที่สมาชิกนะครับผมหรือลูกศิษย์ลูกหาผมนะครับที่ร่วมกันนะครับผมนะก็เป็นดินทั้งหมดนะครับเป็นดินทั้งหมดนะเพราะว่าต้องการ ดินนะครับเพื่อมาถมที่เพื่อสร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณโณนะครับวันนี้มาพูดถึงกุมารยักษ์ลูกพระเวสแล้วกันนะครับ วันนี้ใครได้เห็นหรือเปล่านะครับนะรูป กุมารนะครับกุมารยักษ์นะครับหรือกุมารยักษ์นะครับมีคำว่าละด้วยนะครับบางคนเรียกกุมารยักษ์นะครับกุมารยักษ์แล้วกันนะครับลูกพระเวสหรือว่ากุมารยักษ์ลูกท้าวเวสสุวรรณโณนะครับผมนะของสำนักอาจารย์ขุนกวี ศรีสยามรุ่นหนึ่งนะครับทำรุ่นแรกนะผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำอีกรุ่นสองหรือเปล่านะครับก็คือหมดแล้วหมดเลยอ่ะเพราะต้องการที่จะทำนำรายได้หรือว่านำเงินเนี่ยนะครับ มาส่วนหนึ่งก็คือถมที่ดินกั้นเขื่อนแล้วก็วางรากฐานเพื่อจะสร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณโณที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ จะทำจะทำแบบสองสามแบบเนี่ยนะครับแบบแรกคือขนาดพกพาแบบที่สองคือขนาดบูชานะครับผมพกพานี่อาจจะทำสองเนื้อนะครับคือเนื้อเงินแล้วก็เนื้อสำริดนะครับนะสองเนื้อนะครับถ้าเกิดได้เห็นนะครับแกะโดยช่างนะครับผมนะซึ่งสวยสดและงดงามมากนะครับ เอ๊ะงงครับกุมารยักษ์ลูกพระเวสนะครับยักษ์เด็กเนี่ยแหละครับง่ายๆเลยนะครับผมก็เหมือนคล้ายๆกุมารทองของบ้านเราเนี่ยนะครับแต่เป็นกุมารยักษ์นะครับผมนะเออถ้าเกิดใครได้เห็นศิลปะนะครับสกุลช่างแล้วนะครับสวยสดงดงามนะ ที่แรกในโลกครับที่แรกในโลกที่สร้างนะครับนะมันคงไม่มีที่สอง เพราะสำนักเราคือสำนักยักษ์สร้างให้อสูรนะครับผมนะคือยักษ์นะครับกุมารยักษ์เนี่ยนะครับอนาคตนะครับถ้าเกิดดังหรือคนถูกหวยโชคลาภอะไรต่างๆก็อาจจะสร้างองค์ใหญ่นะครับประมาณห้าเมตรไม่แน่นะครับอนาคตใครบูชาไปแล้วเกิดถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่อะไรต่างๆได้โชคได้ลาภทำธุรกิจค้าขายรุ่งเรืองนะครับผมนะแถมพ่วงท้ายด้วยเก่งนะครับ กันพวกภูตผีปีศาจนะครับผมได้นะครับเพราะดูลักษณะพุทธศิลป์นะครับมีเหน็บกระบองนะครับแล้วก็มีเหยียบบนหัวกะโหลกนะครับขนาดบูชาขนาดพกพานะครับแล้วแต่คนจะสนใจจองนะครับจำนวนการสร้างเท่าไหร่ครับผมนะเนื้อสำริดนะครับเนื้อสำริดนะต้องบอกก่อนเนื้อสำริดนะครับสร้าง ห้าพัน องค์เท่านั้นนะครับ ห้าพัน องค์นะ ห้าพัน องค์เท่านั้นนะครับเนื้อสำริดแล้วขนาดบูชานะครับบูชานี่ผมจะสร้างเท่าบสนะครับหกสิบสี่องค์เท่านั้นนะครับหกสิบสี่องค์เท่านั้นนะครับขนาดบูชาแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เคาะราคาขนาดบูชามานะครับเพราะผมไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับต้องรอลุงช่างประเมินนะครับแต่ขนาดพกพาเนี่ยผมรู้แล้วนะครับแล้วก็เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินก็สร้างทั้งหมดหกสิบสี่องค์เท่านั้นนะครับถ้าสังเกตนะครับพวกตระกูลเนื้อพิเศษผมจะสร้างจำนวนเท่าพศนะครับหมดแล้วคือหมดเลยหลายๆคนก็จะหาเนื้อเงินกันเนื้อเงินเนื้อเงินอาจารย์ครับไม่ว่าจะเป็นกระดองพริกกระบองพริกดวงนะครับกระบองพริกดวงผมก็หมดนะครับกระบองพริกดวงเนื้อสำริดสร้าง หนึ่งพัน องค์เท่านั้นเนื้อเงินหกสิบ หกสิบสามองค์นะรู้สึกเนื้อเงินหกสิบสามองค์นะครับหมดแล้วนะครับไม่เหลือจองแป๊บเดียวหมดทันทีเลยนะครับถึงบอกว่าหมดหมดไวนะครับผมผมหมดไวเร็วนะครับตอนนี้ก็เป็นกุมารยักษ์นะครับหรือว่ากุมารยักษ์เนี่ยนะครับหลายๆคนก็เรียกกุมารยักษ์กุมารเนี่ยแหละนะครับผมนะ เอามาให้สมาชิกได้บูชาสำหรับคนที่ชอบนะครับชื่นชอบทางด้านศาสตร์สายนี้แล้วกันนะครับผมนะเออน่ารักนะครับลองไปเลี้ยงดูนะครับไม่ดุนะครับผมนะก็เผื่อมี โชคมีลาภมีเงินมีทองอะไรขอได้ไหว้รับอะไรต่างๆประมาณนั้นนะครับผมนะมาบอกแนวเด็กๆซุกซนนะครับไม่ดุไม่โหดร้ายประมาณนั้นนะเออนะครับเดี๋ยวขอทักทายสมาชิกก่อนแล้วกันนะครับผมนะ สวัสดีครับผมนะสวัสดีทุกท่านเลยแล้วกันนะครับนะ หลายท่านถามว่าให้บูชาองค์เท่าไหร่ครับผมนะขนาดพกพาก่อนแล้วกันนะครับขนาดพกพาเนี่ยผมขอราคาได้นะครับอยู่ที่ราคาแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับขนาดพกพารวมส่งนะครับรวมส่งแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะขนาดพกพานะครับพกพานะครับรวมส่งเป็นหล่อสำริดนะครับเพราะว่าค่อนข้างการแกะบล็อกเรื่องต่างๆพวกนี้กรรมวิธีในการสร้างเนี่ยนะครับค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับผมนะในเนื้อสำริดเนี่ยนะครับผมนะ แล้วเนื้อเงินเท่าไหร่ครับผมนะเนื้อเงินอยู่ที่ สามพันห้าสิบ บาทนะครับผมนะเออก็คือ สามพันห้าสิบ บาทแล้วเนื้อเงินนะครับผมคือราคาองค์ละ สามพัน เนี่ยแหละครับเนื้อเงินนะแต่ว่า รวมค่าส่งห้าสิบบาทนะครับผมนะขอบวกค่าส่งด้วยแล้วกันนะครับประมาณนั้นเพราะค่าส่งค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับผมนะก็รวมซองรวม ค่าส่งไปรษณีย์นะครับผมนะก็ เนื้อเงิน สามพันห้าสิบ บาทนะครับแล้วก็เนื้อนะครับสำริดแปดร้อยห้าสิบบาทแต่ขนาดบูชาไม่มั่นใจนะครับยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวค่อยเปิดให้จองที่หลังขนาดบูชานะเอาเป็นเนื้อเงินนะครับแล้วก็เอาเป็นเนื้อสำริดก่อนแล้วกันนะครับผมนะเนื้อสำริดนะครับแปดร้อยห้าสิบนะเดี๋ยวรายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์แล้วกันนะครับเพราะว่าผมเปิดรายละเอียดทาง โพสต์ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นกฎของ Facebook นะครับห้ามโพสต์ขายของขายอะไรต่างๆแล้วนะครับตอนนี้ถ้าสังเกตผมจะไม่ลงราคาไม่ลงอะไรนะครับให้ไปอ่านรายละเอียดนะครับที่ด้านล่างแล้วกันนะครับรายได้นะครับอาจารย์ขุนเอาไปแดกเหล้าหรือเปล่าไม่ครับผมเอามาทำครับเอามาสร้างนั่นแหละนะผมไม่รู้ว่าผมจะมีคนบูชาหรือเปล่าไม่รู้หรอกผมสร้างไว้ก่อนนะครับอย่างน้อยก็นะครับก็สร้างไว้นะเพราะต่างประเทศนี่ถามอาจารย์ไม่สร้างกุมารบ้างเหรอกุมารมีครับเนื้อผงนะแต่ว่ามันเป็นเนื้อผงนะส่งต่างประเทศไม่ได้แต่อันนี้เป็นกุมารยักษ์รุ่นแรกเลยนะครับนะผมว่าก็เป็นที่เดียวแหละนะครับคงไม่มีใครทำหรอกนะครับสำนักผมนะครับอันนี้เป็นลิขสิทธิ์ของสำนักผมเลยนะกุมารยักษ์เนี่ยนะครับลูกพระเวทนะก็เตรียมตัวหล่ออีกไม่นานนะครับผมระยะการจองเนี่ยครับค่อนข้างที่จะละเอียดหน่อยนี่เดือนกรกฎากรกฎากรกฎาสิงหานะครับผมนะกรกฎาหนึ่งเดือนกรกฎาสิงหานะก็เปิดก็คือพร้อมส่งนะครับเดือนกันยายนนะครับประมาณนั้นนะครับเดือนกันยายนนะกันยายนนะครับพร้อมส่งนะครับผมผมจะเปิดให้จองสองเดือนแล้วกันนะครับบางคนงบน้อยตังน้อยอะไรต่างๆก็ผ่อนได้แล้วแต่เรานะครับประมาณนั้นนะครับผมก็ไม่ได้ห้ามหรือว่าอะไรต่างๆนะเออไม่มีเงินนะครับอาจารย์ผ่อนได้ไหมก็โอเคครับผ่อนได้นะครับสำนักนี้นะไม่เป็นไร ไม่มีปัญหานะครับผมนะเออบางทีส่งตกหล่นอะไรต่างทักได้เหมือนกันนะครับเพราะผมส่งเยอะนะครับบางทีส่งเป็นพันนะครับที่ผมบอกนะเออแต่ชุดนี้นะครับจะสร้างเยอะหน่อยคือ ห้าพัน องค์นะครับ ห้าพัน องค์นะแต่ถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะหรอก ห้าพัน นะครับนิดเดียวแหละครับทุกทีผมจะสร้างแค่พันนะพี่เกียรติส่งตอนนี้ ห้าพัน องค์แล้วนะครับขยับมาเพราะต้องการที่จะนำเงินงบประมาณเนี่ยนะครับมาสร้างเยอะนะครับสร้างเยอะจริงๆผมบอกแล้วผมใช้งบประมาณสร้างเยอะแล้วผมก็ไม่ค่อยอยากจะ ขอนะครับประมาณนั้นนะครับขอมาร่วมกันดีกว่านะครับผมนะคือง่ายๆนะครับผมนะก็เอานะครับสร้างของนะครับแปลสภาพเป็นเงินดีกว่านะครับผมนะเพื่อคนที่ศรัทธาเนี่ยจะได้มีของที่เป็นยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับแล้วอิทธิคุณนะครับอิทธิคุณของกุมารยักษ์เนี่ยนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมนะ โชคลาภแน่นอนนะครับผมนะกุมารทองหรือเด็กเนี่ยนะครับผมนะบันดาลทรัพย์บันดาลโชคบันดาลลาภงานเงินอะไรต่างๆนะครับผมนะเออกันภูตผีปีศาจแน่นอนนะครับในสไตล์แบบเด็กๆนะครับสิ่งที่ไม่ดีอะไรต่างๆเขากันเรานะครับตามเราแน่นอนนะครับผมนะกุมารยักษ์หรือพวกยักษ์เด็กๆเนี่ยนะ เดี๋ยวจะได้เห็นนะครับเดี๋ยวจะได้เห็นกันนะครับผมนะว่าแรงแบบไหนนะครับนะสำนักนี้นะครับก็ไม่ผิดหวังนะครับเอาของวัตถุมงคลของผมไปใช้นะครับหลายๆคนก็เจอประสบการณ์ดีๆเยอะมากมายครับคลาดปลอดภัยรอดตายนะครับผมนะหรือเป็นเสน่ห์เมตตาหรือแล้วแต่เรานะครับจะบอกเขาแล้วกันนะครับประมาณนั้นถือเป็นเพื่อนกันแหละนะครับผมนะมีเพื่อนเป็นกุมารยักษ์เป็นเด็กยักษ์นะครับน่าสนุกดีนะครับลองเอาไปใช้ดูแล้วกันนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับผมนะก็เดี๋ยว inbox เข้ามาก็ได้นะครับผมไม่ติดต่อไงครับอาจารย์ inbox มาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งกระทู้ไว้นะ inbox มาขอรายละเอียดการจองนะครับผมนะยังไงครับหมายเลขบัญชีอะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะให้ทาง inbox แล้วกันนะครับผมสมาชิกก็สามารถโอนจองได้ตั้งแต่วันนี้นะครับผมนะวันนี้นะครับณวันนี้จนถึงนะครับจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ดสิงหาแล้วกันนะครับสามสิบเอ็ดสิงหาเอาเป็นว่าเอาวันที่ห้าเอาวันที่ห้ากันยาแล้วกันนะครับผมง่ายๆนะ สิบห้ากันยาเอานะครับบางคนเงินเดือนออกนะครับสิบห้า สิบห้ากันยาแล้วนะ ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่สิบห้ากันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แล้วกันนะครับมีเวลาแน่นอนนะครับผมว่ามีเวลาแน่นอนนะเออมีเวลาแน่นอนนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับเพราะต่างชาติมันจ้องจะเหมาไว้เยอะเหมือนกันนะครับบางชาติบางทีเอาทีเป็นพันนะครับที่บอกว่าผมเออต่างประเทศเอาของทีเป็นพันองค์นะครับผมนะอันนี้ก็คือเอาให้คนไทยก่อนแล้วกันนะครับเพราะผมไม่สามารถที่จะโพสต์ได้นะครับผมมาไลฟ์สดแล้วมาพูดคุยกันนะครับผมนะจองได้ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่สิบห้ากันยายนมีเวลาเก็บตังค์แน่นอนนะครับเนื้อสำริดราคาแปดร้อยห้าสิบบาทเนื้อเงิน สามพันห้าสิบ บาทนะครับเนื้อเงิน สามพันห้าสิบ บาทนะเออสร้างหกสิบสี่องค์เนื้อเงินนะครับสำริดสร้าง ห้าพัน องค์นะครับขนาดบูชานะครับเดี๋ยวรอชั่งน้ำหนักหรือว่าอะไรก่อนแล้วกันนะครับผมต้องชั่งน้ำหนักหรืออะไรต่างๆขนาดบูชาสวยมากครับสวยจริงๆครับขนาดบูชานะครับสร้างน้อยครับหกสิบสี่องค์นะมึงเก็บใครชอบนะครับเก็บตั้งบูชานะครับไว้ที่ร้านนะครับหรือว่าไว้ออฟฟิศที่ทำงานที่บ้านนะครับมึงห้ามพลาดเลยขนาดบูชากูสร้างน้อยนะสร้างมาเยอะนะครับสร้างให้เป็นตำนานนะครับบอกว่าสร้างให้เป็นตำนานเลยครับหกสิบสี่องค์เท่านั้นก็คือหมดแล้วนะครับมีเลขทุกองค์นะครับมีโค้ดทุกองค์นะครับเลขตอกไว้เลยนะครับไม่มีซ้ำนะครับของผมนะที่บอกแล้วนะเหมือนกระบองแล้วหมดแล้วมึงมาหากูเนี่ยไม่มีแล้วกูหมดแล้วเนื้อเงินก็หมดแล้วกระบองผมเนื้อเงินในคอที่ห้อยก็ไม่มีแล้วนะครับตอนนี้นะครับลูกศิษย์ลูกหาผมนะเขาไอ้นี่ให้ผมก็เอาโอเคนะครับน้ำใจก็คือแบ่งให้เขาไปนะครับเนื้อเงินแล้วก็เนื้ออะไรผมไม่เหลือแล้วนะครับแบกนะขนาดคนสร้างยังไม่มีเลยของผมมาหมดแล้วทั้ง ทั้งกระบองนะครับนะพระเวทเนื้อเงินว่าจะเก็บไว้ใช้ครับไม่เหลือเลยนะครับนะหมายเลขนะครับผมนะกูสุ่มเอาแล้วกันนะครับประมาณนั้นนะครับผมนะคนบอกจากหมายเลขนู่นหมายเลขนี้นะครับเอาไปส่งคือสุ่มเอาไปแทงหวยง่ายๆมึงไม่ต้องไปกำหนดหมายเลขหรอกกูว่ามึงไปสุ่มดูเอาหวยแล้วนะดีไหมนะครับลองเอาไปใช้ดูนะครับผมนะน่ารักจริงนะครับกุมารยักษ์ลูกพระเวทไม่มีใครสร้างนะครับมีที่นี่สร้างที่เดียวนะครับผมนะอนาคตถ้าเกิดพวกมึงได้โชคได้ลาภนะครับถูกหวยยี่สิบ สามสิบล้านสี่สิบล้านปั๊บมึงมาร่วมสร้างมึงมึงบนไว้ก็ได้สร้างองค์ห้าเมตร มึงไม่ต้องห้าเมตรมึงสร้างเก้าเมตรเลยอ่ะมึงบนไว้เลยแล้วกันใครถูกหวยนะครับนะรางวัลโตๆนะครับจะมาสร้างเก้าเมตรให้เขาแล้วกันจบร่วมกันก็ได้นะรอออกก่อนแล้วกันนะครับรอออกก่อนนะอันนี้คือการออกที่เป็นเป็นอภินิหารที่กูบอกว่าเออกูจะออกเพื่ออะไรเพื่อเอาลูกสร้างพ่อนะครับผมนะความหมายผมนะคือเอาลูกมาสร้างพ่อนะครับประมาณนั้นนะครับใครสายยันยักษ์นะครับนะหรือใครที่ชอบยักษ์อยู่แล้วนะครับไม่ควรพลาดนะหมดแล้วหมดเลยนะไม่มันไม่มันไม่เยอะหรอกนะครับห้าพันองค์เนี่ยนะครับผมนะเออมันไม่เยอะนะครับถามว่าเยอะไหมไม่เยอะหรอกนะครับห้าพันองค์นะครับแป๊บเดียวก็หมดนะยิ่งเนื้อเงินนะครับหกสิบสี่องค์นะครับผมต่างประเทศแม่งชอบนะครับส่วนใหญ่เนื้อเงินแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะครับแล้วก็ขนาดบูชาหกสิบสี่องค์เนี่ยคุณคิดดูมันเยอะที่ไหนแล้วไม่เยอะหรอกสร้างหน่อยเดียวนะครับผมนะห้าพันองค์ก็พอพอได้นะครับก็คือถมที่นะครับแล้วก็สร้างเขื่อนนะครับแล้วก็พอได้ฐานนิดหน่อยนะครับพอขึ้นแล้วครับพอจ้างช่างเอาง่ายๆนะครับผมนะก็ไม่ได้เอาลำรวยอะไรเพราะมันผมสร้างอยู่แล้วอ่ะคุณดูเอาแล้วกันนะครับว่าความคืบหน้าก็มาจากการออกวัตถุมงคลเนี่ยแหละครับที่ผมต้องการที่จะเอากุมารยักษ์เนี่ยนะครับต้องการมาสร้างเนี่ยนะครับผมนะเพราะว่าผมยังออกองค์ท้าวเวสสุวรรณโนขนาดสี่กรไม่ได้นะครับผมนะเพราะว่าของท่านยังสร้างไม่เสร็จนะผมต้องเอาลูกก่อนนะครับคือเด็กก่อนยักษ์เด็กแอปเบลนะครับดูลักษณะข้างหลังนะครับโอ้โหมีรูปนะยักษ์อีกนะครับข้างหลังนะครับคุมอีกโอ้โหแม่งน่ารักคือแบบศิลปะแบบอลังการงานสร้างอะนะดูท่าจะไม่ซ้ำใครในโลกนะครับนะลิขสิทธิ์ของผมเลยนะครับเดี๋ยวไปจดไว้นะครับลิขสิทธิ์อันนี้นะครับผมนะห้ามลอกเลียนแบบ <laughs> นะ จองแบบพกพาครับเงินหนึ่งครับโอเคครับจองเนื้อหนึ่งครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็ทัก inbox เข้ามาแล้วกันนะครับผมนะก็ทัก inbox เข้ามาแล้วกันใครที่สนใจจองนะครับจองได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับผมนะแล้วแต่คุณจะขอแล้วแต่คุณจะคุยนะครับของพวกนี้นะแล้วแต่คุณจะบนบานศาลกล่าวเอาเองเลยแล้วกันนะครับผมนะขนาดบูชาหกสิบสี่องค์เท่านั้นนะครับเนื้อเงินก็แค่หกสิบสี่องค์เท่านั้นนะครับแล้วก็เนื้อสำริดแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับนะเนื้อสำริดแปดร้อยห้าสิบบาทก็ ห้าพัน องค์เท่านั้นนะครับหมดแล้วคือหมดเลยแล้วกันนะครับนั่นนี่คือการจองแล้วนะครับอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะตั้งกระทู้แล้วเมื่อเวลาผมเบี่ยงเสร็จหล่อเสร็จปั๊บจะนำไปถ่ายรูปแล้วเอามาลงโชว์ให้สมาชิกได้ดูแล้วกันว่างดงามขนาดไหนนะครับนะแค่ค่าแกะบล็อกนะครับค่าเวียงค่าแม่พิมพ์อะไรต่างนะครับผมลงทุนก่อนนะผมลงทุนหลักแสนนะครับที่บอกนะครับผมเนี่ยเออผมไม่ใช่ไม่ลงทุนนะครับผมเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีโบโบนะครับจองเนื้อสำริดครับอาจารย์โอเคครับทำตามสไตล์อาจารย์ขุนครับคนใช้ไม่ได้ทำครับคนทำไม่ได้ใช้ครับผมเด้อคือหมดครับหมดผมทำเนี่ยกระบองเนี่ยกูอยากหมดแล้วอะไรวะขนาดเนื้อสำริดยังหมดอ่ะไม่เหลือคนบอกมาขอร้องอาจารย์แบ่งให้หน่อยบอกกูไม่เหลือแล้วนะกูไม่สร้างซ้ำด้วยนะขี้เกียจนะครับผมไม่ชอบสร้างอะไรมันซ้ำซากนะครับจำเจนะครับสังเกตผมเนี่ยไม่มีนะครับอะไรที่สร้างซ้ำเลยขุนแผนอาจารย์สร้างมาหมดไม่หมดไม่เหลือขุนแผนนะครับผมกระดูกผีนะครับที่ผมสร้างนะครับผมนะไม่เหลือนะครับหมดเลยนะครับรุ่นแรกพยันหมดทุกอย่างหมดนะครับแล้วก็เหลือทายันทาเวศไม่ถึงร้อยผืนแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวก็หมดนะครับบอกผมสร้างอะไรก็หมด ถูกมาตะกรุดแม่งไปมานะครับนะคนบูชาไปตั้งสองสองพันกระดอกมั้งเออนะครับเหลือเนี่ยลูกอมเนี่ยนะครับเดี๋ยวไว้รองานโปงงานปีเดี๋ยวก็หมดนะครับผมไม่ได้ซีเรียสคือทำอะไรไปปั๊บเนี่ยนะครับก็โอเคสมาชิกได้บูชากันนะครับผมนะเออดึดๆสวัสดีครับผม เอฟ ซี มาเลเซียครับมีแบบหรือยังครับแบบดูในเพจเลยนะครับแบบเสร็จแล้วนะครับดูในเพจได้เลยนะครับแบบนะเดี๋ยวผมจะตั้งกระทู้อีกทีนึงก็ได้แบบดูในเพจได้เลยนะครับผมนะแบบนั้นคือแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับจะออกมาแบบนี้เลยนะครับเพราะเราแกะแบบเพื่อคำบล็อกนะครับแล้วก็เหวี่ยงบล็อกนะครับบล็อกบล็อกขนาดบูชานะครับผมนะจะมาหล่อที่บ้านอาจารย์เสรีนะครับเดี๋ยวผมจะนำนะครับเกี่ยวกับมวลสารนะครับเหล็กทิ่มผีเนี่ยนะครับที่ผมเก็บไว้นะครับผมมีนะเดี๋ยวจะไลฟ์สดเลยนี่คือเหล็กทิ่มผีเนี่ยที่กูได้มานะจากวัดโบราณทางจังหวัดจันทบุรีนะครับอยู่ที่บ้านผมที่ปราจีนเนี่ยยังไม่ได้เอามาเลยนะครับเนี่ยจะเอามาหล่อนะครับผมนะเหล็กทิ่มผีเนี่ยนะครับผมนะจะมาหล่อนะครับในการทำเป็นมวลสารนะครับเดี๋ยวดูแล้วกันนะครับมันจะเป็นมวลสารที่ว่าเอามาทำเนี่ยครับเป็นมวลสารอาถรรพ์นะครับนะผมชอบอยู่แล้วเก็บของพวกนี้นะครับเต็มเลยนะครับที่บ้านเดี๋ยวดูแล้วกันนะครับจะเอามาทำนะครับผมนะเพื่อเพิ่มความขลังแล้วกันนะครับผมนะเออเอานะครับผมนะเด็กผู้หญิงหรือเด็กชายครับผู้ชายครับผู้ชายครับกุมารยักษ์คือเด็กผู้ชายนะครับผมนะที่เอามาทำนะครับนะไม่ใช่ไม่ได้สร้างกุมารีนะครับผมนะกุมารยักษ์นะครับถ้ากุมารียักษ์ถ้ากุมารีระยักษ์นะครับค่อยว่ากันนะ เป็นเด็กผู้ชายนะครับผมนะทรงเครื่องเดี๋ยวลองไปดู ดูในเพจเข้าไปชมคนชมรมคนเลี้ยงผีนะครับที่ผมบอกว่าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะอดใจรอนะครับผมนะรายได้อะไรต่างๆลองไปดูแล้วกัน ให้คนมาคอมเมนต์กันนะครับมีทุกมุมนะครับผมเนี่ยว่าสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับผมนะก็เหมือนกับการร่วมทำบุญเลยนะครับแต่ว่าได้ของเอาง่ายๆเลยแปดร้อยห้าสิบคือดินคันหนึ่งนะครับที่ผมคิดไว้ราคาเนี่ยนะครับหลายๆคนถามเฮ้ยทำไมต้องแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับก็คือดินคันหนึ่งแหละนะครับผมง่ายๆเลยนะครับก็ได้ สี่พัน คันนะครับแต่ว่าผมใช้ทั้งหมด สามพัน คันนะครับนะผมใช้ทั้งหมด สามพัน คันนะคุณลองคิดดูนะครับผมออกมา ห้าพัน ผมออกมาเนื้อเนื้อเนื้อสำริดเนี่ยผมออกมา ห้าพัน องค์ถูกไหม ห้าพัน องค์เนี่ยนะครับ อย่างน้อยนะครับสมมติถ้าเกิดคนจองถึง สามพัน นะครับผมก็ได้ดินครบอ่ะนะครับผมนะถมที่เต็มนะครับก็เลยแบบ ออกเป็นของดีกว่าเหมือนกับว่าร่วมบุญกันนะครับแต่ว่าคุณได้ของเอาไปบูชาแหละนะเป็นสิริมงคลด้วยนะครับผมนะเผื่อได้โชคได้ลาภหรือหลุดพ้นอะไรต่างๆนะครับมันปาฏิหาริย์มีจริงนะครับผมบอกว่าปู่เนี่ยนะท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะครับไม่ธรรมดานะผมบอกแล้วนะครับไม่ธรรมดาจริงๆนะของผมนะผมก็ไม่รู้ตัวว่าตัวผมจะสร้างอะไรได้ขนาดนี้นะครับถึงเวลาผมขอขอท่านนะครับขอท่านท่านก็ประทานให้นะแต่ประทานแบบว่าคุณต้องดิ้นนะครับดิ้นเสร็จแล้วจะมีช่องทางนะไม่ใช่นอนอยู่แล้วโชคลาภจะมาหาเรานะครับแต่คุณต้องทำมาหากินนะครับผมบอกนะครับแล้วคุณจะได้ดีจริงๆนะครับผมผมบอกว่าเอ้าลองแล้วกันนะครับกุมารยักษ์ลูกพระเวทนะครับสามารถที่จะนะให้ทุกคนได้บูชาหรือว่ารู้เลยว่าเฮ้ยอันนี้เป็นของสำนักอาจารย์ขุนนะครับไม่เหมือนใครเอาให้มันไม่เหมือนใครเคยเห็นไหมใครทำไม่มีหรอกนะครับผมมันมีที่เนี่ยแหละนะครับชื่อก็ไม่เหมือนใครแล้วกุมารยักษ์นะครับนะกุมารยักษ์ลูกพระเวทนะครับผมนะหรือกุมารยักษ์ลูกพระเวสสุวรรณนะครับชื่อง่ายๆคือแบบสั้นๆก็คือกุมารยักษ์ลูกพระเวทนะครับสำนักอาจารย์ขุนกวีศรีสยามซึ่งเป็นวิมานยักษ์นะครับสำนักยักษ์นะครับประมาณนั้นนะเออไม่เกี่ยวกับทาง พระสงฆ์นะครับไม่เกี่ยวนะครับผมต้องบอกก่อนนะเออเอ้า อยากได้ครับ อยากได้น้องมาอยู่กับเวทที่บ้านครับผมนะเอามารับใช้แหละนะครับผมนะ เออเอาสวัสดีครับดีใจที่เจอเพจอาจารย์ครับโอเคครับจองไปแล้วสององค์เนื้อสำริดครับผมนะก็ยังไงเดี๋ยวหมายเลขบัญชีอะไรเดี๋ยวผมจะส่งส่งมานะครับสวัสดีครับว่างๆมาเยี่ยมน้องนะโอเคครับผมนะไออึ่งนะเดี๋ยวไปเยี่ยมแล้วกันนะอึ่งนะอาทิตย์หน้านะครับเดี๋ยวเข้าไปครับอาทิตย์หน้าก็ไปปราจีนนะจองสำริดสามองค์ครับโอเคครับจองพกพาครับอาจารย์ของอาจารย์ไม่เลือกเนื้อดีทุกอย่างครับโอเคครับขนาดพกพากี่เซนครับสี่เซนติเมตรนะครับประมาณสี่เซนติเมตรนะครับเพราะว่าจะทำ สามจุดห้า เซนไม่ได้ครับต้องทำสี่เซนสี่เซนก็นิดเดียวครับสี่เซนนะครับผมนะประมาณนิ้วหนึ่งหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนนะนิ้วหนึ่งหรือเปล่าสี่เซนผมมั่นใจสี่เซนนะครับประมาณสี่เซนติเมตรนะครับนะ สี่เซนนะครับกำลังดีนะครับเราเวลาเลี่ยมพกนะครับติดตัวนะครับนะหรือจะชอบบูชาก็แล้วแต่แต่ตอนนี้องค์บูชาผมยังเคาะราคาไม่ได้เลยผมต้องชั่งน้ำหนักนะครับผมคือว่าหล่อเสร็จปั๊บชั่งน้ำหนักแล้วก็ให้ลุงช่างคำนวณว่าเท่าไหร่นะครับผมแล้วผมจะบอกแล้วกันขนาดบูชาอดใจรอแล้วกันหกสิบสี่องค์นะเอาเป็นเนื้อสำริดก่อนแล้วกันกับเนื้อเงินเนี่ยนะครับที่ว่าผมรู้นะครับราคาแล้วกันนะครับผมนะเอาสองเนื้อนี้ก่อนนะครับเนื้อเงินก็ สามพันห้าสิบ บาทเนื้อสำริดก็แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมนะก็เหมือนดินหนึ่งคันแหละนะครับนะถ้าเกิดเนื้อเงินก็ดินกี่คันวะแปด สาม ยี่สี่ แปด สี่ สาม สองประมาณสามคันกว่านะครับเนื้อเงินนะครับประมาณนั้นคือเหมือนกับลูกศิษย์กูนะมึงจะถมดินอ่ะมึงถมมาแล้วกันนะครับแล้วมึงก็เอากุมารยักษ์เอาไปนะครับเดี๋ยวมึงก็ได้คืนที่มึงสิ่งที่มึงทำเนี่ยคือแนวคิดของผมคือมึงทำมานะครับเดี๋ยวมึงก็ไปขอเขานะครับเดี๋ยวมึงก็ได้มาร้อยเท่าพันเท่าล้านเท่าเองนะครับกูก็คิดอย่างเงี้ยแหละครับผมแล้วก็เอาไปนะเหมือนกับมึง ร่วมกับกูเนี่ยนะครับบุกเบิกนะครับในการสร้างนะครับผมองค์ท้าวเวสสุวรรณโณที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยนะครับประมาณนั้นเพราะผมเพิ่งจะเริ่มสร้างมานะครับจะสร้างก็ต้องนะนิดนึงนะครับผมโอ้กูจะทำอะไรต่างๆโดยที่ทุกคนเนี่ยนะครับต้องได้ของเป็นที่ระลึกเนี่ยประมาณนั้นนะครับนะอันนี้คือสไตล์ของอาจารย์ขุนกวี ศรีสยามอยู่แล้วนะครับผมนะโอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมนะ สวัสดีครับสวัสดีจองเนื้อสำริดโอเคครับจองเดี๋ยวยังไง inbox เข้ามาแล้วกันนะครับคนที่สนใจจองครับ inbox เข้ามาในเพจเลยแล้วกันเริ่มจองได้เลยนะครับตอนนี้นะครับเริ่มจองได้เลยหมดแล้วหมดเลยกูบอกแล้วหมดแล้วหมดเลยนะโอ้นะเนื้อเงินหกสิบสี่องค์หมดแล้วหมดเลยนะครับผมนะเนื้อบูชานะหกสิบสี่ยังไม่เปิดเดี๋ยวเปิดเสร็จเดี๋ยวจะบอกแล้วกันราคาเท่าไหร่ครับขนาดบูชานะครับผมนะเข้าใจนะเดี๋ยวสวัสดีครับสาธุครับอยากบูชาพยัญครับ inbox มาแล้วกันนะครับผมสวัสดีท่านครับอาจารย์สั่งลูกอมอาจารย์ราคาเท่าไหร่ครับลูกอมสามร้อยแปดสิบบาทนะครับรวมส่งนะเออสวัสดีครับอาจารย์องค์ท้าวเวสสุวรรณโนองค์เล็กดูแล้วน่ารักครับผมนะสุวัสนาครับบูชาเท่าไหร่ครับผมนะเนื้อสำริดแปดร้อยห้าสิบนะครับเนื้อเงิน สามพันห้าสิบบาทนะครับขนาดบูชานะครับตอนนี้ขนาดบูชาเนี่ยผมยังไม่ได้เคาะราคานะครับเพราะมันยังตอบเรื่องราคาไม่ได้นะครับณตอนนี้นะครับผมนะโอเคนะ ดีใจค่ะที่ได้ของดีๆครับผมเอาไปใช้แล้วกันนะครับลองไปดูรูปนะครับผมนะลองไปดูรูปนะครับรูปในเพจนะครับผมขนาดพกพานะครับสามเอ้ยสี่เซนติเมตรนะครับสี่เซนติเมตรนะครับโดยประมาณครับประมาณสี่เซนนะสี่เซนนี่ก็ไม่ ไม่ใหญ่นะครับกำลังดีแหละน่ารักแหละง่ายๆครับพกพาได้ห้อยได้พกได้อะไรต่างๆนะครับผมนะไปไหนมาไหนพกพากันสิ่งที่ไม่ดีกันสิ่งชั่วร้ายได้ประมาณนั้นนะครับก็คือว่าเก่งแหละเอาง่ายๆนะครับผมนะยักษ์เด็กยังไงเก่งแน่นอนครับเก่งกว่าผีอะนะโอเคไหมประมาณนั้นนะครับผมนะเดี๋ยวสวัสดีครับนะก็คือโอนได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบห้ากันยายนเลยนะครับเพราะผมพร้อมออกนะครับเดือนกันยายนนะครับประมาณนั้นนะแต่ไม่รู้วันไหนนะครับผมนะเออนะถ้าเกิดใครโอนมาเสร็จผมจะเริ่มเขียนซองเขียนซองเขียนซองไว้นะครับประมาณนั้นนะ ถือว่าทุกคนมีบุญบารมีถ้าเกิดร่วมกันครับถ้าสนใจจองก็ inbox เข้ามานะครับผมนะคือเงินเนี่ยกูไปถมที่นะครับเอาง่ายๆเลยนะครับผมนะที่ออกมาราคาประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวสวัสดีครับผมนะเออโอเคครับผมจองกันเยอะ inbox เข้ามาเดี๋ยวผมเข้าไปตอบ inbox แล้วกันนะครับสำหรับสมาชิกนะครับผมนะเออมีรุ่นเดียวเลยนะครับนะแต่ว่ามีสองเนื้อนะครับผมนะคือเนื้อเงินกับเนื้อสำริดนะครับแล้วก็ขนาดบูชานะครับผมนะคือทำไว้สามแบบนะครับผมนะพี่ตุ๊กตาคูเปอร์สีมากนะครับผมนะเออนะครับจริงๆขออะไรพระเวทให้ตลอดครับผมชื่อพี่อะไรพี่รัตดาทองสิรินะพูดผิดนะ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมนะโอเคนะครับสนใจขนาดพกพาครับก็ inbox เข้ามาแล้วกัน inbox ทิ้งไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไปตอบแล้วกันนะทุกคนนะครับผมนะจองเนื้อเงินครับโอเคครับผมนะเดี๋ยวไงรอจองแล้วกันนะครับสำหรับสมาชิกครับเออเอาเอานะครับโอ้ขอบคุณมากเลยแล้วกันที่จองกันเยอะแยะมากมายครับผมนะดูสามร้อยคนนะก็จองนะครับผ่อนได้นะไม่ว่านะฮะบางคนบอกไม่มีตังค์ครับอาจารย์ทำไงครับอีผ่อนได้นะไม่ว่าอะไรกันแล้วครับผมนะพี่น้องนะครับอยู่ระดับกันเป็นพี่เป็นน้องอยู่แล้วครับพวกเพจเรานะครับหรือว่าสำนักเรานะครับผมนะไม่เครียดไม่คิดอะไรมากนะครับบางทีผมโยนไปก่อนเลยนะครับแต่ผมค่อยเอามาให้กูก็ได้นะครับผมนะเกิดมาผมสำนักไหนบอกเอาที่เอาไปก่อนอยากได้เนี่ยนะครับเดี๋ยวค่อยเอามาคืนกูนะกูไม่ได้สนใจอะไรนะครับประมาณนั้นนะ ดึดๆโอ้โหมีแต่คนขอเลขบัญชีกันใหญ่เลยนะครับผมนะตึ๊ดๆมีสามร้อยไหมครับสามร้อยจะเป็นพวกลูกอมนะครับตะกรุดนะครับสามร้อยแปดสิบนะครับประมาณนั้นถ้ามาสำนักก็สามร้อยนะครับนะประมาณนั้นนะครับลูกอมนะครับแล้วก็ตะกรุดนะ ผมอยู่ลาวอยากบูชาได้ไหมครับก็ส่ง ส่งไอ้นี่นะครับก็ส่งไปใกล้ๆได้ครับส่งลาวไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผมนะเออเอานะครับไม่รู้ปิดประเทศหรือเปล่านะเพจแล้วสวยครับลองไปเข้าไปดูในเพจก่อนแล้วกันนะครับเข้าไปดูในเพจนะโอเคครับทักมาก่อนเดี๋ยวผมให้เลขหมายเลขบัญชีแล้วกันนะครับทักมาก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมให้หมายเลขบัญชีแล้วกันนะครับกุมารยักษ์เนี่ยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับไม่มีใครสร้างนะครับมีสำนักเราเนี่ยนะครับสร้างเนี่ยนะดูหน้าตาครับเป็นยักษ์นะครับผมยาวนะครับโอ้โหยักษ์เด็กมันผมยาวอยู่แล้วนะครับผมนะมีเขี้ยวเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะดูหูดูแรงต่างด้านข้างนะครับยิ่งดูด้านหลังนะครับโอ้โหนะครับเป็นอะไรที่ perfect สวยงามมากนะครับผมนะเออนะขอโปรโมทอีกนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับอาจารย์มีพยัญเมตตาไหมครับมีอยู่นะครับมีพยัญยังเหลืออยู่นะครับผมนะขนาดบูชาสูงเท่าไหร่ครับผมนะสูงเหรอขนาดบูชาโอ้สูงแม่งก็สูงอะนะครับบูชาผมว่าสูงอะนะครับผมที่ดูในรูปอะสูงเกินห้านิ้วอะง่ายๆครับสูงเก้านิ้วเหรอมั้งถ้าทำไม่ผิดนะครับต้องดูนะครับผมว่าน่าจะประมาณเก้านิ้วอะแปดเก้านิ้วเลยขนาดบูชานะครับผมนะอืม กุมารยักษ์ขนาดพกพาแปดร้อยห้าสิบนะครับที่ทักเข้ามานะครับขนาดแพ็คแปดร้อยห้าสิบเอ้ขนาดพกพาแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับเนื้อสำริดเนื้อเงิน สามพันห้าสิบ บาทนะครับผมนะเออเอานะครับเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดแล้วกันนะครับในเพจนะ ขอดื่มน้ำนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับผมนะอ่ะ เดี๋ยวขอยอดรวมนะครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยแล้วกันนะครับสวัสดีนะครับผมนะ วันนี้คนดูสามร้อยสามคนนะครับผมนะก็มาพูดคุยกันนะครับผมนะก็วันที่หนึ่งนะครับวันนี้วันที่หนึ่งพอดีนะครับวันใหม่แล้วกันนะครับผมนะก็อย่าท้อแล้วกันนะครับนะพวกเรานะช่วงนี้นะครับผมที่บอกนะครับผมนะเรา อยู่ในยุคที่ว่าต้องสู้วิกฤตไปนะครับประมาณนั้นนะครับผมนะก็ยังไงก็อย่าท้อแล้วกันนะครับผมนะ โอเคนะครับกระบองเหน็บไว้ที่ที่เอวนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับผมนะมีเหน็บไว้ที่เอวอยู่นะครับผมนะเดี๋ยวผมดูแบบนิดนึงแบบนี้ไม่ละเอียดเลยนะครับนะโอเคนะครับวันนี้ขอไลฟ์สดแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเป็นกระทู้จองแล้วกันนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้พบกันแล้วกันนะครับนะบารมีที่พระเจ้าได้สร้างมาตั้งแต่ในอดีตและปัจจุบันนะครับขอส่งผลให้ทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วกันนะครับคิดสิ่งใดขอสมหวังแล้วกันนะครับอย่าเจ็บอย่าจนแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม